จ้าวันนี้วัน วันจันทร์ค่ะ เจเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไก่เลี้ยงจ้ะ เตี๋ยวไก่เตี๋ยวไก่ <laughs> ไม่รู้จะถ่ายไงนะ
แป้งว่าพ่อรู้ครับ
นี่มาเบิ่งเด้อจ้ะนี่ ว้าว
ป้าไปซื้อหมี่มาถุงเท่าไหร่
ไอ้ยี่ห้อไวไวมันสิบห้าค่ะ แล้วก็ยี่ห้อเนี้ยค่ะ
แต่ อืม
เต็มหม้อจ้ะ
สิบสาม
อืม
กินทั้งวันจ้ะ นี่เจเราอยู่นี่
ไวไว
นี่เจเลี้ยงเตี๋ยวไก่ สบายท้อง นี่ เห็ดคือคือแน่
เฮ็ดบ่เป็นเนาะ
เพื่อได้ไปเปิดร้าน
เปิดก๋วยเตี๋ยว
แป้งค้าขายตาย
ไม่ลวกเลยเหรอ
ลวก
เปิดแก๊สอยู่
ก็นั่นแหละ ได้อยู่ เออ
เขาลวกไงวะ
ซีกหน่อยค่ะ ซีกหน่อยค่ะ
ซิกยังไงอ่ะ
อ่า ซีกอย่างนั้นแหละ
นี่เหรอ
อ่า ซีกก็อยู่ในน้ำดิ เออ เออ
โอเค
จุ่ม หมายถึงซีกจุ่มในน้ำน่ะ
เอาพี่ทำให้หนูหน่อยสิ
ก็นี่ไง นี่ไง เนี่ย
พอยัง
เดี๋ยวสักหน่อยก่อน มันเป็นไม่ใช่เส้นสด อืม
พอแล้วเหรอ
แล้วก็จี๊ดอย่างงี้ ซีดอย่างงี้ ให้น้ำออก ซีดลงอย่างเงี้ย เออ เว้ย <laughs>
เดี๋ยวขอแบบ
ใส่
ลูกค้าต้องเป็น
เจียว ปึ๊บ
เหมือนฉันเป็น
<laughs>
เองนี่ก็ไม่ใช่เหมือนกัน
เออ
มีเลือดไก่
เลือดไก่ค่ะ
ยังได้ใส่น้ำปลาไทยป่ะ ฮะ ใส่น้ำปลาไทยอร่อยนะ
ค่ะ
ไม่ได้ใส่ใส่แค่ที่มีหน่อยเดียว
นี่ค่ะ
น้ำปลาไทย
กระบวยอืม
ใส่
มันต้องตั้งไง
เออ คนขึ้นมา
เลย
กินกี่คน
ตักข้างล่างเลยก็ได้มันจะได้เปื่อย จะได้กิน
พูดเยอะแบบเหมือนทำขายเลยอะ
ตักหมักมาละลายๆ
ไปซื้อไก่มาเท่าไหร่จะถาม
ไก่ไอ้นี่ โลละเก้าสิบ
เออถูกอ่ะ
ค่ะเพราะถ้าซื้อยกไอ้นี่ไงคะถ้าเลือกซื้อ
อ๋อ
ถ้ายกห้าโลอะยกถุง
เออ ฉันชอบคนนี้ชอบเยอะ
เขามี step โลนึงเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยเขาเขียนไว้อะ ลูกค้าเอาอะไรคะ
โอ
ลูกค้าละเรียนน้ำลาย้
ขอสอดน่องนะ
ไก่ทานยังไหม
แซ่บแซ่บ
ขอสอดน่องจุก
อืม
มะระ
นี่เลือดอยู่นี่นะ
คืออะไร
ใครเอาเลือดไหม
มะระก็ไม่
มันจะอร่อย
ใส่แล้วค่ะ นี่
มะระมันจะอร่อยไหม
โอ้ยสิกินแต่หัวไชเท้า
มันแสบเนาะ
เอามะระนำแหน่
มะระสองต้นพอ มะระอิ่ม
เออ อิ่มบ่คะนี่
อิ่มจ้ะ
อิ่มแม่นบ่
เอาพี่ทำต่อ